อยู่ตอนนี้ก็เป็นโลกก็คือทุกข์ต่อของผู้คนทั้งหลายนี่ก็มีมนุษย์ และนั่นก็เป็นความสุขของมนุษย์ทั้งหลายคน และนี่ตอนนี้เดี๋ยวเรารู้ตอนนี้ ได้ยินเห็นกลิ่นรุมรสได้ยินของอร่อยอร่อยได้ยินลิ้นมีรสมากกว่านี้ อย่างก็อาจจะทำให้เกิดเร่าร้อน อาจจะทำให้เร่าร้อน ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นมาตั้งแต่ตอนนี้แล้ว แต่คุณผู้ฟังไปเถอะในตอนในความบำเพ็ญพิจารณาใน อี พี สิบสาม หรือ สิบสี่ ถึงตอนนี้แล้วก็ไปอยู่ถึงตอนอื่นก็ไปทำว่ามีทพิสุอรธรรมอะไร ตอนนี้ก็ได้ยินเห็นรู้
มันมันอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังได้เห็นรู้การธรรมะก็ตายพี่พี่พี่ไม่อยากพูดนะแต่ว่าตอนนี้ได้ยินเห็นอยู่แอปเปิลเนื้อสัตว์ทั้งหลายที่เราตายชีวิตชีวิตแต่ตอนนั้นก็เป็นรุ่งเช้าวันเย็นก็ตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นยังก็ไม่กลับมาอีกเลยความเจริญบารณาความเพ็ญในการตายตายก็จะเป็นแบบนี้ก็เราทำมาก
ทำไมอ่ะ
<coughs> ซึ่งมันในยอมรับข้อหนึ่ง <coughs> ถ้าตายแล้วก็หายใจไม่ออกแต่ว่าหายใจไม่ออกตายตอนในการนอนหาวถึงเวลารุ่งเช้าแล้วก็ยังเช้าถึงตอนนี้ตอนนี้ก็เช้าถึงในพุทธศักราชปีพศสองพันห้าร้อยหรือจะเป็นสวรรค์ทางพิจารณาตอนนี้ก็อาจจะคือฆ่าโจรเหล่าผู้อื่นจะตายตายแบบนั้นสามารถเหมือนความมีค่าชีวิตเหมือนดอกเห็ดต้นเห็ดแต่เมื่อเวลาตอนนี้สัตว์ทั้งหลายก็เห็นสัตว์ตัวอื่นก็มาเห็นอยู่ทางนี้ <coughs> แล้วเห็นมีเงินทองจะไปมากมาย <coughs> แล้วก็เลยเผาก็เลยตายซะนั้นการที่มีพระคณสมบัติหรือจะเป็นรวยๆอะไรอย่างนี้ที่การตายของพระปรินิพพานคือพระจักรพรรดิหรือจักรพรรดิสองจักรพรรดิสามแล้วก็จักรพรรดิสี่เท่านั้นพระพุทธเจ้าจงสอนให้เรารู้เท่านี้ การกินเนื้อกระดูกผู้อื่น สัตว์กินหลัง กินหลังผู้อื่น ก็เหลือกินกระดูกตาย มันอยู่น่าสมเพช หรือว่ากินดอกเห็ด เหมือนดอกที่เขาเอาไว้ถวายผู้คน ป่าไม้อยู่ตรงนี้กินกระดูกแล้วก็ตาย แล้วก็เป็นสัตว์ที่มองไม่เห็นตายในโรงพยาบาล สัตว์ทั้งหลายที่เห็นกินมองไม่เห็นก็ป่วยโรคทั้งหมด หรือจะประสบอุบัติเหตุอย่างขึ้น เอาก้อนหิน ธนู หอก เอาไปซัดใส่มันแล้วก็ตายทั้งนั้น